วันนี้นึกอยากกินไก่เกาหลีซอสแดงๆ แต่ราคามันช่างแสนแพงซะเหลือเกิน Mancook จึงขอเสนอเพื่อสนองตัวเอง ทำไก่เกาหลีออนซอน ยอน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  เตรียมวัตถุดิบ ไก่ แป้งกรอบ พริกปลาปริก้า โคชูจัง น้ำส้มสายชู น้ำตาลมะพร้าวบ้านแพร้ว ซอสพริก ซอสมะเขือ ขั้นตอนแรก นำไก่มาหมัก พริกไทย แป้งกรอบ น้ำเย็นๆ จากนั้นคลุกให้ทั่ว นวดไปเรื่อยๆ จนกว่ามือเราจะสะอาด แจะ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 เยี่ยม พักไว้ จากนั้นซอยกระเทียมเยอะๆ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน กระเทียม ผัดให้สุกหอม ใส่โคชูจังสองช้อน ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำส้มสายชู น้ำตาลมะพร้าวบ้านแพร้ว ทำไมต้องบ้านแพร้ว คนไปให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ คนให้ข้นเหนียว กระหน่ำพริกปาปริก้า คนไปอีกสักครู่ จะขอทำไม เยี่ยม จากนั้นตั้งกระทะนำไก่ลงไปทอด ลงไป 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 ลงไปอีก ลงไปอีก ลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจ รอ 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 รอจนกว่าจะเหลืองกรอบ เหลืองแล้ว ดูเซ่ จากนั้นตักพักไว้ให้น้ำมันสะเด็ด จากนั้นคลุกโลด คลุกให้เข้าทุกชิ้น คลุกให้แดงทุกชิ้น อร่อยจนต้องร้องขอชีวิต นำมาเรียงบนจานให้สวยงาม สุดท้ายโรยงา โรยงา งา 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 เป็นยังไง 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 ไง ไง ไปชิมดู
ว้ามันแพงนะใช่ไหมทำกินเองเลยไก่เกาหลีมาผมจะชิมให้ดูนะฮะดูดิดูดิคุณผู้ชมดูตายแล้ว อืม มันหวานงามมากเลยมันหอมมันมีความเค็มด้วยนะนิดหน่อยหอมงามมากโคตรได้เลยนะเอ้ย
อ่า
มันฉ่ำนะดูดิมันฉ่ำมากเลยอืม
อืม อืมอร่อยมากอ่ะมันนุ่มด้วยนะ
นุ่มนุ่มนุ่มแล้วก็กรอบแป้งมากเลย
อืม
ต้องทำอย่างนี้ไปดูวิธีทำเองนะครับไม่ยากเลยง่ายมากเลยอันเนี้ย สุดยอดเลยโอ้ผ่าน เพิ่มเหรอเพิ่มเหรอ เพิ่มเหรอ
มาอร่อยเติมดิอร่อยอ่ะ นี่ครับ
สุดยอดจาน